วันนี้ที่สตูดิโอร้านฟิล์มคัลเลอร์จังหวัดนราธิวาสต้อนรับนักเรียนจากโรงเรียนนราการบริรักษ์จังหวัดนราธิวาสทุกคนอยู่ในชุดฝึกปฏิบัติสีขาวสะอาดตาแสดงสัญลักษณ์นิ้วรูปหัวใจอย่างพร้อมเพรียงด้วยรอยยิ้มสดใส สะท้อนถึงความพร้อมความตั้งใจและความภาคภูมิใจในวิชาชีพดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุโรงเรียนนราการบริรักษ์ที่อยู่ สี่ร้อยสามสิบแปดทับยี่สิบเจ็ด ซอยละไม้อุทิศจุดเด่นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นการผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพและมีทักษะที่ตรงกับความต้องการของสังคมและตลาดแรงงานในอนาคต
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนุสฟิกาสอหอค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวฮานิฟาเจเอียวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนุริยานิสาและ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพุทธจิตค่ะ
โอเคครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ เป็นอาชีพที่โดดเด่นในขณะนี้ครับ คิดว่าอาชีพนี้จะทำรายได้ให้กับเรา แล้วก็เป็นคนที่มีจิตอาสาด้วยที่จะดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยครับเชิญครับ
ค่ะ ก็ได้ฝึกความอดทนค่ะแล้วก็
นี่แหละเอ่อที่ต้องการ
ฝึกความเอ่อเอาใจใส่
มี
อืม
เอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ
โอ้
อะไร
อาจารย์ที่มาสอนเราส่วนมากมามาจากไหนแล้วคนในพื้นที่คน
มาจากโรงพยาบาลนราธิวาสแล้วก็โรงพยาบาลบาเจาะ แล้วก็โรงพยาบาล ส่วนมากก็น่าจะมาจาก
คนในพื้นที่
ค่ะ
ใช่ค่ะ มาจากโรงพยาบาลนราธิวาส
อืม พอเราฝึกแล้วเรากลับหันกลับไปดูผู้สูงอายุที่บ้านเราคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ เราเปลี่ยนพฤติกรรมไหม
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะมากเลย
โอ้อืมกลับไปดูแลพ่อแม่เลย
อ่าได้รู้แล้วก็ดูอ่าได้แบบว่าก่อนหน้านี้ก็คือทำอะไรไม่เป็นเลยพอได้ศึกษาแล้วกลับบ้านไปก็คือดูแลอย่างดีเลยค่ะในความที่เราอะเรียนรู้มาแล้วแล้วก็เอาในสิ่งที่เราไปเรียนอะไป
อืม ครับ พ่อแม่เหมือนจะร้องไห้เลยลูกเปลี่ยนไปโอ้โหจากก็พื้นฐานแรก ๆ ก็คือการอ่า
ซี พีอาร์ ใช่ไหมคะ
ชีพจรเบื้องต้นการช่วยกู้ชีพ
อ่าซี พีอาร์
ซีพี
ค่ะ
อาร์ค่ะ
อ่านะ
การปั๊มหัวใจ
นั่นคือพื้นฐานเบื้องต้นได้หมดแล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ
อืมอืมครับอ่าอยากจะเชิญชวนเพื่อนเพื่อนมาเรียนจะพูดยังไงดีครับว่าเรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง
โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่เรียนระยะสั้นแต่ว่าความรู้ที่ได้มาเต็มเปี่ยมแน่นอนค่ะ
โอ้โหคมมากเลยวันนี้ เดี๋ยวจะบอกผอให้ให้ทราบว่านักเรียนมีทัศนคติอย่างนี้กับโรงเรียน
พูดจริง
พูดจริงค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
โอ้โห
เรียนช่วงเช้าอ่าตอนบ่ายคือปฏิบัติเลยเราจะเรียนกันช่วงเช้าตอนช่วงบ่ายเราจะปฏิบัติทันทีเลยค่ะ
อืมสอบเข้ายากไหม
ไม่ยากค่ะ
อ่าไม่ยากค่ะ
ความตั้งใจอะไรหลาย ๆ อย่างใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
อืมครับครับความประทับใจตอนเรียนหน่อยฮะมีคนสนใจเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่ไม่เคยเข้าไปตรงนั้นเขาก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไง ความประทับใจที่ได้อยู่ในโรงเรียนนั้น แล้วสอนที่เราไม่เคยรู้แล้วเรารู้เชิญครับ
ความคิดส่วนตัวของหนูเลยนะคะที่หนูมาเรียนที่นี่เพราะว่ารู้สึกว่า
อ่าจ้ะ
อืม อ่าหนูอะอายุมากแล้วแล้วก็หนูอยากทำอะไรที่มันแน่นอนคือเรียนจบปุ๊บได้งานเลยเพราะว่าเรียนที่โรงเรียนเนี้ยคือมีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเขาจะจะรองรับงานให้เราเลยค่ะ
เออนี่หาโรงเรียนอย่างนี้ยากแค่นั้นนะจุดประสงค์เราอยากจะได้งานมั่นคง
ใช่ค่ะอยากได้งาน
นะครับเออหลายๆคนก็คิดไหมเนี่ยหลายๆใจรักต้องใจรักก่อนไหม
ใช่ค่ะต้องรักการบริการ
ใช่ค่ะ
อ่าต้องรักคนแก่รักผู้สูงอายุ
ค่ะ
รักเด็ก
รักผู้ป่วยอย่างนั้นใช่ไหมฮะก็วันนี้ทั้งหมดมาถ่ายรูปร้านฟิล์มคัลเลอร์รู้จักร้านฟิล์มคัลเลอร์ได้ยังไงครับ
อาจารย์แนะนำค่ะ
อาจารย์แนะนำ
อาจารย์ไหนบอก
อาจารย์
ผอเลยค่ะ
ผอค่ะ
อ๋อโอเค
เพราะว่ารุ่นก่อนก็มาถ่ายที่นี่ค่ะ
ครับถ่ายแล้วสนุกแล้วก็เดี๋ยวส่งคลิปไปให้อาจารย์ด้วยแน่เลยเดี๋ยวโอเคพูดถึงอาจารย์หน่อยนินทาอาจารย์หน่อย โอ้
อาจารย์ friendly มากค่ะอาจารย์ทุกคนใจดีกันหมดเลยค่ะ
โอ้
ใช่แล้ว
อืม
ก็คือเรียนก็คือไม่รู้สึกกดดันไม่ได้รู้สึกแบบว่า
ก็คืออาจารย์เป็นกันเอง
ทำไม่ได้เพราะว่าอาจารย์ friendly มากค่ะกันเอง
เออครับ ตอนนี้โรงเรียนรับไม่อั้นแล้วว่าต้องมีจำนวน
ไม่ค่ะรับรับเพราะว่าโรงเรียนของเรามีสองห้องเรียนค่ะ
อยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจการเรียนเพื่อเอ่ออาชีพนิดนึงครับฝากนิดนึงครับเชิญครับ
อื ม อย่างที่บอกนะคะคือโรงเรียนของเราเป็นระยะสั้นค่ะแล้วก็อ่าเหมาะสมกับคนที่อ่าที่บ้านอ่าฐานะไม่ค่อยดีเพราะว่าโรงเรียนเขาของโรงเรียนของเราอ่าค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่สูงเหมือนมหาลัยค่ะอืมแล้วก็ระยะเวลาเรียนก็สั้นด้วยมีงานทำด้วยคือคุ้มคุ้มมากค่ะ
โอเคสุดยอดครับตบมือกับตัวเองครับ โอ้โห
เก่ง
ครับสวัสดีครับ
ที่
ครับ
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัส